กลับเข้ามาช่วงที่2นะคะเมื่อสักครู่ทิ้งท้ายเอาไว้จริงๆแล้วโอ้โหประเด็น AEC นี่มีสินค้าหลายตัวนี่เราเจาะแค่เรื่องข้าวเรื่องเดียวเนี่ยนะคะเมื่อสักครู่ยังมีเรื่องของรายละเอียดว่าอีกหน่อยเราจะต้องจัดโซนนิ่งข้าวปลูกอะไรยังไงให้มันเป็นพรีเมียมอย่างที่ท่านบอกแต่ว่าในส่วนของข้าวเนี่ยนะคะขอเจาะตรงนี้ก่อนแล้วกันไหนๆก็แตะมาแล้วเพราะเป็นสินค้าสำคัญแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นความรู้สึกที่อ่อนไหวสำหรับคนไทยเขาบอกว่า ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยแน่นอนเป็นพรีเมียมแต่ว่าเพื่อนบ้านเราเองเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ก็กำลังจะพัฒนาให้เป็นพรีเมียมเหมือนเรา พอเปิด10ประเทศอย่างนี้มันจะมีปัญหาด้วยไหมคะ
ก็ ในเรื่องของข้าวต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า จุดแข็งของบ้านเราเนี่ยคือในเรื่องของงานวิจัยนี่ที่ต่อเนื่องกันมาเป็นร้อยกว่าปี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นยังไงเสียในอาเซียนเนี่ยของเราเนี่ยผมได้เคยคุยกับอธิบดีกรมการข้าวเนี่ยของเราเนี่ย
ค่ะ
มี พัฒนามานานแล้วเราเนี่ยโดดเด่นที่สุดนะครับ
อืม
ยังไงเขาก็ยังสู้เราไม่ได้ แล้วองค์ความรู้ในภาคเกษตรกรของเราเนี่ย ที่สำคัญคือ การคัดพันธุ์ แล้วก็การใช้พันธุ์เนี่ย
ค่ะ
ตรงนี้คือจุดแข็งของเรา
ค่ะ
อย่างเช่นข้าวพรีเมียมต่างๆที่เราสามารถผลิตแล้วขายได้ในตลาดบนอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะว่าเรามีจุดแข็งในเรื่องของพันธุ์ในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นข้าวขาว
อืม อ๋อ
ธรรมดาแล้วเกรดออกมาในบางทีเนี่ยเป็นข้าว 25% ขึ้นไปถ้าเป็นส่วนใหญ่
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเขาจะเสียเปรียบเราอยู่
ค่ะ
แต่นี้มันก็มีประเด็นที่เราเป็นห่วงคือว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดการเคลื่อนย้ายเนี่ย เรื่องของเทคโนโลยีก็ดีหรือเรื่องของพันธุ์ก็ดีเนี่ย
ค่ะ
แล้วไปเพาะปลูกในประเทศเพื่อนบ้านได้โดยเสรีอย่างเงี้ย
อืม จะมีปัญหาไหมคะอย่างนี้
อันนี้ก็แน่นอนว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยผลผลิตที่ออกมามันก็อาจจะมีคุณภาพไม่แตกต่าง
ค่ะ
จากของเราเท่าไหร่
ค่ะ
ตรงนี้คือจุดที่เราต้องหนีให้ได้
อืม
นะครับซึ่ง ในแง่ของทาง งานวิจัยพัฒนาเนี่ยทางสวทช. ทางกระทรวงเกษตร
ค่ะ
แล้วก็ทางสวก.จริงๆปีนี้เราค่อนข้างโชคดีนะครับว่าเราได้เงินจากสวทช.มา200กว่าล้าน
ค่ะ
ร่วมมือกับทางสวก.แล้วก็กรมการข้าว ให้สถาบันการศึกษาเนี่ย รู้สึกจะที่มีภาคเกษตร
อืม
ที่มีสาขาวิชาด้านเกษตรกรรมเนี่ยทั่วประเทศเลยไปวิจัยเกี่ยวกับด้านข้าวโดยเฉพาะเลย
ค่ะ อืมเดี๋ยวนี้เราจะเน้นเรื่องของการวิจัยอย่างที่บอกว่าเพราะมันต่อยอดได้
60 เฉพาะปีที่ผ่านมาเนี่ย60กว่าโครงการ
ค่ะ อืม
ทั้งในแง่ของงานวิจัยเกี่ยวกับชนิดพันธุ์
ค่ะ
งานวิจัยเกี่ยวกับเทคนิคการปลูกเทคโนโลยีการปลูกแล้วก็เทคนิคการแปรรูปการเก็บรักษา
ค่ะ
หรือการยกระดับสร้างมูลค่าเพิ่ม ปรากฏว่าทำไปได้เพียง 5 เดือน เมื่อประมาณเดือนที่แล้วก็มีการมานำเสนอผลงานในครึ่งปีแรกของงานวิจัย
ค่ะ
ปรากฏว่าเห็นได้ชัดถึงความคืบหน้าหรือความก้าวหน้าเกี่ยวกับงานวิจัยบ้านเรา
อืม
ที่เป็นจุดแข็ง
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยคือจุดหนึ่งที่พอจะเห็นแนวโน้มได้ว่าในอนาคตเนี่ย เราต้องฉีกตัวเองมาอย่างนี้
อืมคือเรายังหนีไปอยู่แล้วเรายังเน้นในกลุ่มของพรีเมียมเพราะว่าขายได้
ในเชิงขาย เน้นในเชิงพรีเมียมในเชิงคุณภาพ
อืม
แล้วก็พยายามสร้างมูลค่าเพิ่ม
ค่ะ ค่ะ
จากสินค้าชนิดนี้ให้มากขึ้น
อืม
เดี๋ยวนี้เนี่ยไปไกลถึงเป็นเรื่องไม่ใช่แค่บริโภคเป็น อาหารชั้นต้นแล้ว แต่ไปเป็นเครื่องสำอาง
อื
หรือวิจัยออกมาเป็นลักษณะถึงทางด้านเป็นยา
ม ค่ะคือต่อยอดนำข้าวนี่ไปผลิต
ต่อยอด ครับ
เป็นสินค้าอย่างอื่นได้อีก
เป็นสินค้าอย่างอื่นได้มากมาย
อืม ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยพอจะเห็นว่าเราต้องออกไปในแนวนี้
อืม
แต่ว่าประเทศเพื่อนบ้านคงต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่ง
ค่ะเรียกว่าเรานำเขามาก่อนแล้วเราจับถูกทางแล้วเรากำลังจะก้าวต่อไป
นะครับ เรานำ ครับ แล้วก็เมื่อครู่ที่ผม
ค่ะ
พูดก่อน ช่วงท้ายเวลาเมื่อกี้เนี่ยคือว่า แล้วถ้าเราสามารถที่จะขยับไปในลักษณะของการจัดการในเชิงระบบการผลิตแบบโซนนิ่งได้
อืม ค่ะ
นั่นหมายความว่าเรื่องของโลจิสติกก็ดี หรือเรื่องของโรงงานอุตสาหกรรมที่จะเข้ามารองรับ
อืม
แล้วเราสามารถลดต้นทุนลงไปได้
ค่ะ
หรือบางอย่างขยับออกไปในลักษณะเป็น สินค้าชนิดพิเศษ เช่นอินทรีย์
อืม
แล้วหากลุ่มตลาดบน
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้ถึงจะไปได้นะครับ
อืมแล้วตอนนี้เนี่ยเราไปถึงไหนแล้วคะในส่วนของที่ท่านแจ้งมานี่เกษตรกรเนี่ยเริ่มที่จะปรับตัวไปทำแบบนั้นหรือยัง
งานวิจัยเนี่ยเราไปได้เยอะแล้วครับ
ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของเกษตรกรเนี่ย ผมคิดว่า ยังอยู่ในขั้นเริ่มต้น
อืม
นะครับ เพราะว่าปีที่แล้วเราเริ่มเข้ามาสู่ในแง่ของการจัดระบบปลูกข้าว
ค่ะ
อันนั้นก็คือเป็นการเริ่มต้นเตรียมความพร้อมแล้วให้เกษตรกรปรับตัว วางแผนการผลิตให้เหมาะกับ ทรัพยากรน้ำที่เรามีก็จัดระบบการปลูกซะ
อืม ค่ะอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งของโซนนิ่งด้วย
อันนั้นก็คือส่วนหนึ่งของการเริ่มต้นที่จะนำไปสู่การโซนนิ่งเพราะจะเห็นสัญญาณ
อืม
เล็กๆออกมาแล้วว่าถ้ามันแล้งล่ะถ้าหรือในช่วงที่น้ำท่วมล่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่มีการจัดระบบหรือการจัดโซนนิ่งให้เหมาะสมเนี่ย การวางแผนการผลิตมันจะไม่มีนะครับแล้วมันก็จะเกิดผลกระทบเสียหายที่รุนแรง
อืม ค่ะ
อันนั้นก็ในมิติข้าวนะครับ
ค่ะแล้วยังมีสินค้าอีกหลายชนิดเลยยางพาราอีกเมื่อสักครู่ที่ท่านพูดด้วย
ถ้าพูดถึง AEC เนี่ยเมื่อครู่นี้อาจจะพูดในมุมแคบไปนิดหนึ่งคือพูดถึงสินค้าบางตัวผมอยากย้อนมานิดหนึ่งคือว่า
ค่ะ
ในบทบาทของกระทรวงเกษตรเนี่ยที่จะต้องมารองรับกับภาวะผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากหลังจากเข้าประชาคมอาเซียนเนี่ยจริงๆมันมีภาพรวมอยู่
ค่ะ อืม
นะครับเพราะว่าเราเคยวิเคราะห์กันแล้วเนี่ยมันมีความเสี่ยง
ยังไงคะท่าน
อย่างแรกที่จะเกิดจากในเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคสัตว์ หรือพืช
อืม
เพราะพอมันเปิดประเทศปุ๊บเนี่ยการเคลื่อนย้ายของวัตถุดิบหรือของ
เปิดปุ๊บนี่มันก็โอกาสเข้ามาง่าย ค่ะ
สินค้าเนี่ยมันเสรีปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยถ้าเกิดเขามีโรคแมลงอะไรอยู่เนี่ยมันโอกาสที่จะติดมาพร้อมกับ สินค้าชนิดนั้นๆได้
ค่ะ
หรือมากับสัตว์ชนิดนั้นๆ
อืม
ถ้าเราไม่ตั้ง ระบบป้องกันให้ดี ซึ่งทุกวันนี้เราจะมีด่านต่างๆ
ค่ะ
เรื่องของสุขอนามัยตรงนี้ ถามว่าเพียงพอไหม ตรงนี้คือจุดสำคัญว่าถ้าเปิดประเทศแล้วที่มีอยู่ไม่พอหรอก
ไม่พอแน่เพราะว่าพอเปิดคราวนี้มันหลายประเทศแล้วนะคะ
ตรงนี้ต้ องเพิ่มเติมหรือต้องเติมศักยภาพตรงนี้เข้าไป
อืม ค่ะ
ความเสี่ยงอีกเรื่องหนึ่งก็คือในแง่ของรายได้
ยังไงคะรายได้
ก็เกษตรกร เมื่อตอนไม่เปิดประเทศ เมื่อครั้งยังไม่เปิดประเทศเนี่ยผลิตอะไรออกมาเนี่ยมันยังมีกำแพงภาษี
อ
มันยังมีในเรื่องของ
๋อ คือมีกำแพงกั้นช่วยเราอยู่ระดับหนึ่ง
กำแพงกั้นแล้วก็เกษตรกรจะปลูกจะผลิตอะไรผู้ประกอบการเนี่ยเขายังไม่มีทางเลือกมาก เขาก็ต้องซื้อจากเกษตรกร
<chuckles> อืม
ตรงนี้ แต่ต่อไปถ้าเปิดปุ๊บเขามี
วัตถุดิบจากต่างประเทศถูกกว่า
สินค้าจากต่างประเทศที่ถูกกว่า
อืมค่ะ
เขาก็สามารถที่จะไปเลือกเอาตรงนั้นได้ เพราะฉะนั้นรายแน่นอนว่าถ้าเราไม่ปรับตัวเกษตรกรบ้านเราเนี่ยยังผลิตแบบเดิมๆรายได้ก็ไปไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
รายได้ก็จะลดลง อันนี้อาจจะอยู่ไม่ได้
ค่ะ
ตรงนี้เมื่อมีความเสี่ยงเนี่ย
จุดนี้เราจะ ค่ะ
กระทรวงเกษตรก็ต้องเตรียมพร้อม อย่างเช่น ใช้งานเมื่อครู่เนี่ยงานวิจัยหรือเทคโนโลยีต่างๆที่มีการคิดค้นขึ้นมา
อืม
ถ้ารายได้มันไม่เพิ่มขึ้นลดต้นทุนได้ไหม
อืม
หรือว่าจะทำยังไงเพิ่มผลผลิตให้มันมากขึ้นเพื่อให้มันมีรายได้ตามขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ตรงนี้เนี่ยต้องงานวิจัยต่างๆก็สำคัญแล้ว
ค่ะท่านขาถามสักนิดหนึ่งเพราะว่าอาจจะเอ๊ะเป็นส่วนตัวหรือเปล่านะคะแต่ว่ามองแล้วเนี่ยเกษตรกรไทยจะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือนำเทคโนโลยีหรืออะไรเข้าไปเนี่ยบางทีใหม่ๆเนี่ยยังรับไม่ได้
ครับ
ตรงจุดนี้นี่เราจะทำยังไงดีคะ
แต่ก่อนเนี่ยมันอย่างนี้ ที่ว่ารับไม่ได้ก็เพราะว่าไม่อยากจะรับ
อาใช่
คือเคยทำแบบนี้
อาเคยอย่างเงี้ยฉันก็จะทำอย่างงี้ไปอะ
แล้วก็ไม่เห็น จะต้องไปปรับเปลี่ยนอะไรเพราะว่าสุดท้ายก็ยังขายได้อยู่
อืม ค่ะ
ยังมีตลาดรองรับอยู่ หรือยังมีพูดง่ายๆว่าบางทีภาครัฐยังช่วยเหลืออยู่เขาอยู่
<chuckles>
ก็เคยชินกับการที่ไม่ต้องปรับเปลี่ยน
อาเคยมีคนประคองให้อยู่ตลอด
แต่วันนี้นี่เรากำลังพูดถึงว่าสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในปี 58 หลังจากเปิดประเทศ
ค่ะ
การที่จะพยุงการที่จะช่วยเหลือหรือการที่คุณจะอยู่แบบเดิมๆนั่นหมายความว่าคุณจะอยู่ไม่ได้แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นที่บอกเมื่อครู่นี้ คุณต้องปรับเปลี่ยนนะ
ค่ะ
วิธีปรับเปลี่ยนอย่างแรกเลยมันมีเทคนิคใหม่ๆเรื่องของการลดต้นทุนเรื่องของการเพิ่มผลผลิต
อืม
นั่นหมายความว่ารายได้คุณจะสูงขึ้นโดยอัตโนมัติ
ค่ะ
รัฐอาจจะช่วยคุณได้บางอย่างอย่างเช่นว่า ถ้าคุณผลิตมาได้แต่ จากเพื่อนบ้านเข้ามาเนี่ย ราคาต้นทุนเขาถูกกว่าคุณอาจจะกระทบกระเทือนรัฐอาจจะช่วยได้ในแง่ของกำแพงทางสุขอนามัย
อืมก็คือเรื่อง
กำแพงทางคุณภาพ
ตรวจสอบคุณภาพเขาถึงจะถูกแต่คุณภาพไม่ดีไม่ให้เข้า
ไม่เข้าอันนั้นก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งแต่ถ้าเขายกระดับขึ้นมาใกล้เคียงเราก็คงไปกีดกันเขาไม่ได้
อืม
ตรงนี้ยังไงบ้านเราก็ต้องมีการพัฒนาในเรื่องของการผลิต
ต้องปรับ อืมค่ะ
เรื่องของคุณภาพอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงในแง่รายได้
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องเตรียมการ
ตอนนี้เกษตรกรเนี่ยเขาเริ่มที่จะตระหนักหรือยังคะว่าเอาละเดี๋ยวเปิดมาเนี่ยถ้ามันเป็นอย่างนี้ขึ้นมาเราจะเดือดร้อนแล้วนะต้องปรับตัวแล้วนะ
นี่ไงฮะจะสังเกตดูให้ดีว่า แต่เดิมเนี่ยเรื่องประชาคมอาเซียนเนี่ยก็ไม่ค่อยพูดกันเท่าไหร่
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่หลังจากที่ รัฐบาลเขาเห็นแล้วแหละว่าขืนยังนิ่งนอนใจกันอยู่อย่างนี้เนี่ยคงจะไปไม่รอด
อืม
กำหนดเป็นนโยบายเลยว่า เรื่องนี้ จะต้องขับเคลื่อนกันเต็มกำลัง ให้ทุกหน่วยเตรียมความพร้อมขณะเดียวกัน เรื่องประชาสัมพันธ์จะสังเกตดูสิ
ค่ะ
จะพูดถึงเรื่องนี้กันมาก
ตอนนี้เริ่มจะตื่นตัวกันมากขึ้น
เพื่อให้เกษตรกรหรือทุกมิติทุกภาคส่วนเนี่ยตื่นตัว
ค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเพราะว่าภาครัฐภาคเดียวเนี่ยถ้าขยับไปฝ่ายเดียวไปไม่รอด
อืม
ก็ต้องให้ภาคเกษตรกรเนี่ยเขาเห็นความสำคัญด้วย
ค่ะ
นี่เรียนพูดมานี่แค่ความเสี่ยงแค่2อย่างจริงๆถ้าเกิดเขา สนใจหน่อยแล้วก็ติดตามนะเขาจะพบเลยนะว่าอย่างแรกถ้าเกิดทำการเกษตรอยู่เปิดประเทศแล้วมีโรคแมลงอะไรระบาดเข้ามาเนี่ยถ้าเกิดเอาพูดง่ายๆตัวเราเองเนี่ยทำการเกษตรอยู่ปลูกข้าว
ค่ะ
หรือปลูกมันสำปะหลังหรืออ้อย มะม่วง ไม้ผลต่างๆสุดท้าย ถูกไอ้โรคแมลงต่างๆระบาด
แมลงมา หมดเลยนะคะ
หมดแล้วจะอยู่ได้ยังไง
อา
ตรงนี้ก็ต้องตื่นตัวอยู่แล้ว
อืม
อย่างน้อยก็ขวนขวายที่จะต้องไปพบภาคราชการไป อยู่ในพื้นที่ก็อาจจะคุยกับเกษตรจังหวัดมากขึ้น
อืม
หรือผอ.ศูนย์วิจัยต่างๆมากขึ้นไอ้ตรงนี้คือสิ่งที่เราอยากเห็น
ค่ะ ค่ะ
หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือแง่รายได้
อืมก็อย่างที่ท่านบอกลดต้นทุน
ทำไปวันนี้พออยู่ได้แต่เอา
ปรับตัว
ถ้าเกิดมีคนมาบอกว่าเดี๋ยวเปิดประเทศแล้วคุณทำอย่างนี้ไม่ไหวนะ
อืม
ถ้าไม่สนใจเลยแล้วถึงเวลาเนี่ยมันอยู่ไม่รอดอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันเขาก็คงจะต้องตื่นตัวขึ้น
ค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งคือในเรื่องของแรงงาน โอกาสที่จะขาดแคลนแรงงานหลังจากเปิดประชาคมอาเซียนแล้วนี่ก็สูง
บอกว่าแรงงานต่างด้าวจะกลับประเทศกันเยอะ
เพราะว่า
จริงไหมคะ
แค่ข่าวก็พูดง่ายๆทุกวันนี้ อาจจะกลับประเทศว่าเรายังไม่มองตรงนั้นนะแต่เรามองว่าทุกวันนี้การเกษตรบ้านเราไม่ว่าจะเป็น
<chuckles> ค่ะ
พูดง่ายๆยางพารา อ้อย มันสำปะหลังเกษตรอะไรที่เป็นในเชิงอุตสาหกรรมทั้งหลายแหล่เนี่ยประมง อาศัยแรงงานต่างด้าวทั้งสิ้น
ใช่ตอนนี้ก็ส่วนใหญ่พวกใช้แรงงานต่างๆนี่เรา
นี่คำถามคือว่า
พึ่งเขาหมดนะคะ
ถ้าเกิดว่าเปิด อาเซียนเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ย แล้วมีการลงทุนในประเทศเขามากขึ้นเนี่ย ถามว่าแล้วเขามาทำงานอยู่ประเทศไทยเราไม่ใช่บ้าน
เขาก็ต้องอยากอยู่บ้านนะอยากอยู่ใกล้ๆครอบครัวนะคะใช่
พ่อ ไม่ใช่พูดง่ายๆไม่ใช่บ้านเขาไม่ใช่บ้านเกิดเมืองนอนเขาเนี่ย
ค่ะ
เขาจะอยากอยู่ที่ไหน
อืม
ถ้าเกิดประเทศเขาเนี่ยมีการลงทุนมากขึ้นแล้วรายได้ไม่ต่างกันมาก
ค่ะ
แล้วถ้าเขาเคลื่อนย้ายกลับจริงๆ
อืม
คำถามว่า บ้านเรากระทบไหม
ปัญหาใหญ่นะคะ
นี่
<laughs> ดูแล้วน่าจะเป็นปัญหาใหญ่ทีเดียว
ถ้ากระทบแล้วเนี่ยเราจะอาศัยแรงงานที่ไหน
อือฮึค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้นี่คือจุดหนึ่งในภาคเกษตรเนี่ยดูแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาคประมงภาคปศุสัตว์หรือแม้แต่ด้านพืช
ค่ะ
ที่เป็นพืชอุตสาหกรรมหลายตัวเลยเรื่องยางเรื่องมันเรื่องอ้อย ถ้าเขากลับจริงๆเนี่ยอันนี้เราก็จะได้ผลกระทบ
ค่ะ
อันนี้ก็อีกจุดหนึ่งที่ต้องเตรียมการรองรับ
ถ้าฟังอย่างนี้แล้วเนี่ยมันดูแล้วเนี่ยถ้าไปจริงเนี่ยกระทบแน่นอนเพราะว่าเราหวังพึ่งแรงงานต่างด้าวมานานจนเรียกว่าติดกันแล้วด้วยนะคะจะว่ากันไปถ้าหายไปขึ้นมาเนี่ยตรงนี้จุดนี้เรามีการเตรียมการรองรับไหมคะท่าน
ครับ มีฮะทีที่ถามว่าเตรียมการอะไรบ้าง มีหลายประการเลยแต่นี่ผมพูดมาแค่3เรื่องเองนะที่อันนี้ยังอยู่ในเรื่องว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืม <laughs> ค่ะ
3ด้านแล้วนะอีก2ด้านคือ พอเปิดประเทศแล้วเรื่องมาตรฐานเนี่ยความเข้มงวดเนี่ยมันก็จะมากขึ้น
อืม
อย่าคิดว่าเราเนี่ยโอ้โหจะปกป้องตัวเองสินค้าจะเข้ามาอาจจะไม่มีคุณภาพหรือเข้ามาตีตลาดเราก็จะใช้กำแพงในเรื่องของมาตรฐานสุขอนามัยอย่าลืมว่า อินโดมาเลเซียเวียดนามเขมรพม่าเขาก็ตั้งกำแพงแบบนี้ได้เหมือนกัน
อืมเรากั้นเขาก็กั้น
เขาก็อากั้นได้เพราะฉะนั้นโอกาสที่ถ้าเกิดต่อไปเราจะ
อืม
มีเรื่องของมาตรการต่างๆเขาก็อาจจะตั้งมาตรการต่างๆนี้กับเราเหมือนกัน
อืม
ที่สูงขึ้นเพราะฉะนั้นสินค้าบางตัวก็อาจจะเจอผลกระทบจากมาตรการเหล่านี้
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ประการสุดท้าย ถ้าสินค้าการเกษตรเนี่ยมันต้นทุนสูงจนไม่สามารถแข่งขันได้เนี่ย
แต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับรายการเจาะลึกประเด็นร้อนของเรานะคะต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเรามากนะคะท่านปลัดชวลิตชูขจรนะคะปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะขอบคุณท่านมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะส่วนประเด็นที่ทิ้งท้ายกันไว้เดี๋ยวคงต้องขอโอกาสท่านปลัดนะคะกลับมาพูดคุยกันต่อเรื่องของการโซนนิ่งวันนี้ดิฉันวิภาพันธ์ ไวทยาวานิชกุลนะคะและแขกรับเชิญลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ